ปุ่มกดใช้งานง่าย แสดงผลผ่านจอ แอล อี ดี ตัวเครื่องออกแบบประตูเปิดด้านข้างด้วยแม่เหล็กที่ดูดปิดสนิท ช่วยให้เปิดปิดได้สะดวก บำรุงรักษาง่าย ส่วนของเตาเป็นรูปตัว L และมีที่เก็บไอน้ำขนาดใหญ่ เพื่อป้องกันท่อจากความร้อนของการต้มไอน้ำ แกนเซ็นเซอร์วัดระดับน้ำ มีลูกลอยที่สามารถทำความสะอาดตัวเอง ทำให้ไม่มีคราบตะกอนเกาะเซ็นเซอร์ ด้านบนของตัวเตา มีอุปกรณ์แยกน้ำกับไอน้ำ และช่องระบายไอน้ำแห้ง ตัวหม้อต้มมีระบบการต้มน้ำที่นำไอน้ำร้อนที่เหลือจากการใช้งานไปอุ่นน้ำเย็นในหม้อพัก ซึ่งช่วยประหยัดพลังงานได้ดีมากยิ่งขึ้น แผงวงจรภายในออกแบบโครงสร้างแยกพื้นที่ทำความร้อนและแผงวงจรออกจากกัน และฉีดยางเคลือบชนิดพิเศษที่สามารถกันน้ำและกันฝุ่นได้ ช่วยให้ยืดอายุการใช้งานและป้องกันอุปกรณ์เสียหาย ปั๊มน้ำคุณภาพสูงที่ทนทานต่ออุณหภูมิและความดัน หมดปัญหาปั๊มน้ำแบบเดิมๆ และอายุการใช้งานสั้น มีเซ็นเซอร์ไฟฟ้าตรวจจับระดับน้ำ พร้อมระบบระบายน้ำทิ้งอัตโนมัติเมื่อปิดเครื่อง ท่อปล่อยน้ำเสียขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางที่กว้างขึ้น ทำให้ปล่อยน้ำออกมาได้เร็วยิ่งขึ้น ข้อต่อทำจากสแตนเลสทั้งหมด ทำให้ไม่เป็นสนิม การดูดน้ำโดยตรงจากอุปกรณ์กักเก็บน้ำที่เราติดตั้งไว้ น้ำและไอน้ำแยกกัน ช่วยยืดอายุการใช้งานของปั๊มน้ำได้ดียิ่งขึ้น